ไปพี่น้องทุกคนทุกคนนะ เอามันมีที่มา วิธีการพี่น้อง มันก็เป็นเหล็ก ใส่คานจ้องนะพี่น้องเนาะมันจะเป็นเหล็กเสริมพี่น้อง เหล็กที่เราจะเสียบใส่ตามคานนะพี่น้องเนาะเราจะให้ลักษณะเลยพี่น้อง วิธีการใส่พี่น้องเนาะ เลยเนาะ เอาลักษณะเลยพี่น้อง เลยพี่น้อง เราจะไม่ได้เสียบ ตามแปลนนะพี่น้องเนาะ เราจะใส่ลักษณะนี้พี่น้องมันต้องดึงได้ดีเนาะ ถ้าเราจะมาเจาะหูไม้แล้วเสียบใส่แล้วเราจะงอมันจะบ่แข็งแรงพี่น้อง มันจะใส่ลักษณะเลยพี่น้อง มันเป็น
มีขนมจี
เป็นเหล็กนวดนะพี่น้องเนาะเป็นคานจ้องพี่น้อง วิธีการใส่ก็ที่ประมาณนั้นเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นขั้นตอนการใส่พี่น้องประมาณนี้เลยเนาะวิธีการเฮ็ด เสริมเหล็กนวดเสาจ้องพี่น้องนี่เนาะ ก็เหล็กด้านนอกลักษณะเลยพี่น้อง เราจะมามัดติดเลยพี่น้องเนาะประมาณนี้ เป็นขั้นตอนพี่น้อง นี่เนาะ มันจะเป็นคานกำแพงนะพี่น้องเนาะเราจะไม่เสาจ้องพี่น้อง ขั้นตอนการเสริมเหล็ก คานจ้องจะใส่ลักษณะเลยพี่น้องเราจะบุเสียบเหล็กต่างหากนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะ การเนาะ
เดี๋ยวม่วงเขากินนะ
บ่ทันได้ไปเอาไปซื้อน้ำก้อน ที่มากับเจ้ามาได้ไหมล่ะ
ก่อนพี่น้องวิธีการ
เดี๋ยวแล่นเดี๋ยวเอาเงินที่ทวงมาไหม
ไปห้ามไว้เราบ่ต้องไป
ไป เอาเงินที่ทวงเราไปซื้อขนมไป
เดี๋ยวพี่น้องเนาะ
ห้ามไว้เราบ่ต้องไป
เราจะมัดด้านนอกลักษณะนี้ก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวกลับไปอีกบักกันน้อย
บัดนี้เราจะมาล็อกด้านในพี่น้องเนาะ
ไปให้หน้าเดี๋ยวไหมที่ทวงเกี่ยวเรา
นี่เลยพี่น้อง จ้า ก่อน
เราบ่ถึงหรอกนะ
นี่เลย นี่เลยพี่น้อง เราจะมาล็อกด้านนี้อีกพี่น้องเพราะว่าจะเป็นการดึงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เลยพี่น้องขั้นตอนเนาะ ที่การมัดเราพี่น้อง ประมาณนี้เลยเนาะ มัดติดเหล็กติดเหล็กเสาไว้เลยพี่น้อง จะดึงลักษณะนี้ก่อนพี่น้อง เวลาเข้าแบบเขาจะเข้าไปชี้เลยนะพี่น้องเนาะเขาจะไม่ได้มาเจาะหูไม้เลยนะพี่น้องเนาะ มีการใส่เหล็กพี่น้อง เจาะเหล็กนวดเนาะ นี่จะเป็นเหล็กคานจ้องพี่น้องกำแพงเนาะ ขั้นตอนการใส่เอาสั้นๆพี่น้องไง เนาะ ประมาณนี้พี่น้อง มันจะแข็งแรงดีนะพี่น้องเนาะ การ จ้องลักษณะนี้พี่น้อง เลยเนาะ เป็นลักษณะเลยพี่น้อง เราจะงอขึ้นมาเลยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งขั้นตอนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ ต้องการมันเนาะ นี่เนาะ ประมาณลักษณะนี้ก่อนพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ วันนี้เราจะ เทไปเนาะเราจะงัดลักษณะเลยพี่น้องเนาะ
เรื่องอะไรมั่วอะไรเนี่ย
เสียงให้พี่น้องเลยล็อกคนดูที่บ้านเลยก่อนเนาะ เราจะไม่มันมีการหนึ่งสิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ จะมัดล็อกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ ขั้นตอนพี่น้องเลย ประมาณนี้เนาะ ดึงลักษณะเลยพี่น้อง เวลาทีพี่น้องเขาจะทีติดไปเลยนะพี่น้องเนาะ แบบจะไม่ได้เจาะไม้เลยนะพี่น้องเนาะเขาจะไม่ได้เจาะหูเหล็กเลยพี่น้อง วิธีการเขาเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เวลาเทเราจะเทเต็มไปเลยนะพี่น้องเนาะ เวลาแก้แบบเรียบพี่น้องเขาจะดึงเหล็กลงมาเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนพี่น้องมัดติดไว้ทีเลยพี่น้องเนาะ ทั้งสองทางเลยพี่น้อง เลยเนาะ วิธีการพี่น้อง บุมีอย่างหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ วิธีการ เพราะว่าเขาจะได้เกาะด้านนี้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ สองทางมันจึงจะแน่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาจอหูใส่ที่มันจะบุแข็งแหงพี่น้อง ให้ลักษณะเลยเนาะพี่น้องเนาะ จะบ่มีการไหลออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาทีเขาจะเทใส่เลยพี่น้อง แก้แบบแล้วเขาจะดึงเด็กลงไปคืนเนาะพี่น้องเนาะเป็นการดึงไปเลยพี่น้องเนาะเสาจอกเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง บ่มีอย่างหลายพี่น้องเอ้ย วิธีการใส่เหล็กเสริมพี่น้อง เสริมเสาจ้องพี่น้อง ใส่ลักษณะนี้เลยนะพี่น้องเนาะมันจึงจะแข็งแรงดีเนาะ เลยพี่น้องด้านนอกเขาจะงอลักษณะเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอียงเลี่ยมเลยพี่น้องข้างในเขาจะงอขึ้นสิเลยพี่น้อง เพราะว่าจะได้เทไปเลยนะพี่น้องเนาะ เวลาแก้แบบออกจะดึงลงนะพี่น้องเนาะ การเสาจ้องพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องแต่ละจุดจะคือกันหมดเนาะพี่น้องเนาะ เลยพี่น้องเนาะ เป็นลักษณะเลยพี่น้อง เขาจะงอลักษณะเลยพี่น้องเนาะ เกาะด้านนอกเลยพี่น้องมันจึงแข็งแรงเนาะ ถ้าเขาจะมาเจาะหูเหล็กเสียบพี่น้องงอมันนั่นนึงมันจะบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะวิธีการใส่เขา จะงอลักษณะเลยพี่น้องมันจะมางอขึ้นทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะเลยพี่น้อง เวลาทีจะเทเต็มเสานี่ไปเลยพี่น้องเราจะได้ดึงลงคือเก่าเนาะ มันจึงจะแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นขั้นตอนการมัดพี่น้องเนาะ กำแพงเนาะพี่น้องเนาะ มันเลยพี่น้อง เอามาห้องนี้ก็ชิบยังหลายแล้วพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเป็นยังไงเนาะ นี่ก็ที่มีซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง